ป่าโลครึ่ง 50 บาท 3 โล 100 สนใจซื้อส้มฝางมากันแล้วนะคะ มาดูก่อนได้นะพี่นะ หวานเจี๊ยบเลย เนื้อนิ่ม เคี้ยวง่าย กินอร่อยนะคะ โลครึ่ง 50 บาท โลครึ่ง 50 บาท 3 โล 100 สาลี่นอกโลครึ่ง 50 บาท 3 โล 100 สาลี่นอกโลครึ่ง 50 บาท 3 โล 100 แอปเปิ้ลเรดป่านะคะ โลครึ่ง 50 บาท 3 โล 100 ส้มฝางนะคะ โลครึ่ง 50 บาท
ม้าดำครับ ม้าดำ ม้าน้ำตาล น่าจะวิ่งดี
ซื้อส้ม ซื้อสาลี่ ซื้อแอปเปิ้ลนะคะ มาโบกมือเรียกกันได้เลย ส้มหวานๆ มากันแล้วนะคะ มาซื้อหากันได้เลยนะคะ
หน้าตาหล่อนี่เราอะ หน้าตาหล่อ เนื้อแน่นเป๊กเลย
เคยกินเนื้อมันปะ
ฮะ
เคยกินเนื้อมันไหม
ไม่เคย
เขาว่ามันอร่อยนะเนื้อม้านะ
ก็พี่เอา มันตายอยู่ที่บางปะหัน แล้วก็ตัวใหญ่เลยนะ ตัว 400 กว่าโล แล้วก็ 500 กว่าโล เป็นพันธุ์
ม้าพันธุ์
ใหญ่ เพศ โทรเบดกับควอเตอร์เบด ให้ลูกน้องที่นวดที่บางปะหันน่ะ ห้าคน แล้วก็ให้มันขอตังค์ไปซื้อเนี่ย ซื้อม้ามาสองแถว มันขอสองแถว <laughs> แล้วก็มันขุดหลุมอะไรให้เรียบร้อยเลย ฝัง แต่ว่าเนื้อพี่ให้มันชำแหละนะ แล้วก็พี่เอาใส่ถังใหญ่ ถังไอ้เนี่ย ถังไอ้นู่น
ม้านะครับ ม้าสดๆ
เราไปขายได้ 10,000 กว่าบาท
เออ
ได้ 18,000 นี่พี่สามารถขี่ได้เลยนะเนี่ย มันเปล่าๆ เนี่ย
มันเชื่อง มันไม่นี่หรอก
ฮะ
ขี่ได้ ม้ามันเชื่องมาก
เนี่ยพี่เอาเชือก
ไปแล้วนะ เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ
เราเข้าข้างหน้า เราเข้าข้างตรง
นะ นะ นะ
เข้าข้าง
ไปก่อนนะ
ม้าไว้ใจไม่ได้
ไปก่อนนะ กินหญ้านะ กินหญ้านะ พูดได้เหมือนไอ้ตูบเลย ไอ้ตูบพูดกับวัวเนี่ย เราพูดกับม้า โอเค ไป โอเค บ๊ายบาย
แอปเปิ้ลยังกี่ลังอะ